ได้เวลาที่เราจะกลับไปหาครอบครัวครับชาวราศีกุมภ์ การกลับไปในช่วงเวลานี้เป็นดวงชะตาที่จะให้ลาภอย่างยิ่งใหญ่ครับรายละเอียดเป็นยังไงห้ามพลาดเลย สู้จนตัวตายก็ไม่รวยถ้าอาชีพขัดกับดวงก่อนทำการค้าถามฟ้าปรึกษาดิน สวัสดีชาวราศีกุมภ์อควาริอุสทุกท่านครับ ชาวราศีกุมภ์ในช่วงเวลานี้ดวงดาวบนท้องฟ้า สดใสได้เรื่องอยู่นะครับเพราะว่ามีหลายดาวอยู่ตำแหน่งสนับสนุนแต่วันนี้ครับท่านผู้ชม มีดาวที่กำลังจะเดินผิดปกติ และผมจะต้องรายงานให้ท่านทราบก่อนที่เหตุการณ์จะเกิดขึ้น ดีใจที่เรามาคุยกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดขึ้นไปแล้วการแก้ไขอะไรก็คงจะไม่ทันเหมือนกันดาวพระพุธเนี่ยท่านก็เดินทางตามหน้าที่ของท่านปกติ เดือนที่แล้วท่านเดินจากราศีกุมภ์เข้าสู่ราศีมีนท่านอยู่ที่ราศีมีนซึ่งเป็นตำแหน่งการเงินตำแหน่งรายได้ของพวกเราชาวราศีกุมภ์ในวันที่1ถึงวันที่9เมษายนนี้ดาวพระพุธก็จะเข้าสู่ตำแหน่งมหามิตรนะครับตำแหน่งของ คนรู้จัก connection มากมายเมื่อดาวทางธุรกิจ เข้าไปอยู่ในตำแหน่งมหามิตรเข้าไปอยู่ในตำแหน่ง connection ต่างๆเราก็ได้รับประโยชน์จาก connection อะไรอย่างเงี้ยดีอยู่แล้วแหละนะครับมีคนรู้จักใหม่ๆเยอะคนที่รู้จักกันก็ล้วนเอาเงินเอาทองเอาประโยชน์มาให้นะครับ แต่ว่าพระพุธอยู่ในตำแหน่งมหามิตรตำแหน่ง Good Connection เนี่ย แค่9วัน แค่9วันคือ1เมษายน จนถึง นะครับวันที่9เมษายนท่านไปอยู่ตรงนั้นนะ แค่9วันในช่วงเดือนเมษาเนี่ยนะในปักแรกเนี่ย ท่านเข้าไปอยู่ในช่วงเวลานั้นเนี่ยแค่9วัน หลังจากนั้นพอถึงวันที่10เมษายน ท่านเดินถอยหลังกลับ ท่านเดินถอยหลังกลับไปที่ราศีมีน นี่คือปรากฏการณ์ความผิดปกติของดวงดาวซึ่ง อย่าตกใจครับดวงดาวในฟากฟ้าเนี่ยการเดินถอยหลังกลับหรือ retrograde เนี่ยเป็นเรื่องปกติ เพียงแต่ว่าเมื่อเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เกิดขึ้นเมื่อไหร่ คำแปลก็ดีปฏิกิริยาผลพลังงาน มันผิดไปจากวิถีปกติแต่การที่บนท้องฟ้าจะมีดาวเดินถอยหลังผิดปกติ มันเป็นเรื่องปกติ อันนี้ผมคุยเองหวังว่าท่านผู้ชมไม่งงนะครับ ก็เหมือนว่าตอนนี้แดดแรงๆเนี่ย ไม่น่าจะมีฝนตกเอ๊ะมันมีฝนตกได้ยังไงนะมันผิดปกติ ที่มีฝนตกหน้าร้อนแดดแรงๆอย่างเงี้ยแดดก็ออกฝนก็ตก นะแต่คนที่เขาเห็นมันนานอยู่มานานมีอายุไขมานานเขาก็บอกว่าเฮ้ยฝนตกแดดออกในเรื่องปกติ แต่คนที่ไม่ค่อยได้เห็นหรือไม่เคยเห็นเขาจะบอกว่า ผิดปกติ นะครับก็หวังว่าเข้าใจที่ผมพูดนะ เพราะนั้นเวลาดาวพระพุธเข้าไปสู่ตำแหน่งมหามิตรเนี่ยไปแค่9วันของเดือนเมษายน 1-9 เมษายน ช่วงนั้นชาวราศีกุมจะได้เพื่อนใหม่ที่ดี เพื่อนใหม่ที่ปังเพื่อนใหม่ที่ดีถ้าคุณไปเจอเพื่อนเก่าเพื่อนเก่าก็มีความคิดความเห็นกับคุณแบบใหม่ เคยโกรธกันก็หายโกรธเคยรักกันก็รักกันมากกว่าเดิมคือเป็นไปในทางที่ดีหมด ทีนี้พอถึงจุดนั้นวันที่10เมษายน ดาวพุธเดินถอยกลับไปสู่ราศีมีน พอเดินถอยกลับไปที่ราศีมีนตรงนั้นเป็นตำแหน่งการเงินตำแหน่งหาสตังค์ตำแหน่ง earning ตำแหน่งที่เงินไหลเข้า เทพแห่งการค้าไปอยู่ตำแหน่งเงินไหลเข้า โอ้โห ชาวราศีกุมกลับมาหาเงินเพลินๆอีกแล้ว กลับมาหาสตุ้งสตังเพลินๆมีรายได้ดีอีกแล้ว เพื่อนใหม่ก็มา เงินรายได้ก็เกิด นั้นชาวราศีกุมก็อยู่ในจังหวะที่ดีงาม นะเพราะนั้น นี่คือสิ่งที่ มันจะเกิดขึ้นในช่วงนี้เดือนเมษายนปักแรก ทีนี้มันมีอะไรที่จะพักกระตุ้นให้เราแบบ ปังหนักกว่านี้ได้ไหมคำตอบมีแน่นอนพักสักครู่ครับ ท่านที่ต้องการเครื่องประดับมงคลที่ทำจากหินแท้อัญมณีแท้ๆเชิญที่นี่ได้เลยครับมณีนาถเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีซึ่งตั้งอยู่ในห้างทอง Bangkok Golds ในห้างชั้นนำกว่า 60 สาขาทั่วประเทศไทยอัญมณีเครื่องประดับทองทุกชิ้นทุกองค์ผ่านมหาพิธีมงคลธาตุจากอาจารย์มงกุฎเรียบร้อยแล้วครับ กลับมาแล้วเราก็จะคุยกัน ตรงนี้เนี่ย เป็นการกระตุ้นนะเป็นการกระตุ้น เมื่อองค์พระพุธเข้าสู่ตำแหน่งเรวตี สีสัน แล้วก็พลังของเฉดสีพลังขององค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ย ถ้าราศีกุมจะสอย ดวงดาวให้สู่ พื้นดินเนี่ยนะให้เกิดพลังให้เกิดความปังให้เกิดความมั่งคั่งเนี่ย ช่วงเวลาปักแรกของเดือนเมษาหรือตลอดทั้งเดือน หากคุณได้บูชาปารวตีบุตร ศิวบุตร ปารวตีบุตรศิวบุตรจะมีสองพระองค์คือพระศิวะ กับพระแม่ปารวตีมีลูกสองพระองค์คือพระพิฆเนศมหาเทพกับพี่ชายของท่านพระขันธกุมาร หรือกัตเกยะ ตัวพระขันธกุมารนี่คือคีย์ที่ผมกำลังพูดถึง หากในเดือนเมษายนนี้ พวกเราชาวราศีกุม ได้บูชาพระขันธกุมาร จะมี พิเศษ จะมีบางอย่างพิเศษ อันนี้เหนือกว่าจะอธิบาย ปรากฏแก่ชาวราศีกุมเป็นอย่างยิ่ง การบูชาพระขันธกุมารนั้น คุณจะไปที่หน้าเทวรูปพระขันธกุมารก็ได้ ไปแล้วก็สวดมนต์บูชาก็ได้ ไปในวัดวาที่มีพระขันธกุมารและพราหมณ์เป็นผู้สวดก็ได้ หรือคุณจะมีเพียงแค่รูปถ่ายในมือถือ รูปที่ดาวน์โหลดมาในมือถือแล้วระลึกถึงพระองค์ ก็ได้ นะครับ ตัวคุณธรรมที่คุณต้องประพฤติปฏิบัติตามพระขันธกุมารคือความกตัญญู และนี่คือสิ่งที่ผมเกริ่นตั้งแต่ตอนแรกว่า ถึงเวลากลับไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ ถึงเวลากลับบ้าน ถึงเวลา แล้วที่เราจะปฏิเสธการไม่กลับ ต้องกลับ ถึงเวลาที่เราจะต้องพูดคุยแสดงความรู้สึกกตัญญู เราจะต้องสำนึกในพระคุณที่เราได้รับมาจากทุกคนทั้งจักรวาลไม่ใช่เฉพาะพ่อแม่ ใครทำดีกับเราพยายามนึกย้อน และกตัญญูนี้คือ keyword สำคัญ คุณธรรมสำคัญ สำหรับการบูชาองค์พระขันธกุมาร นะครับ ตัวนี้สำคัญ ถ้าคุณทำได้ คุณจะเห็นเลยว่าประตูบางอย่างมันเปิดรับคุณ ขุมทรัพย์บางก้อนบางแหล่ง จะเปิดอ้ารอคุณเลยนะครับ ชาวราศีกุมได้เวลากลับบ้านแล้ว เจอกันใหม่ EP หน้าครับ ฝากไว้สำหรับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และคลิปใหม่ๆจากทีมพยากรณ์คุณภาพใน Channel นี้ที่จะตามมา เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ